สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็มีสูตรคำนวณ เลข ท้าย3ตัว หมุน2ครั้ง ก็ได้ทำคำนวณ ตามสูตรเป็นครั้งแรกนะครับ เพื่อให้ดูไว้ เป็นสถิติ ดูไว้ก่อนนะครับ ถ้างวดนี้เขา งวดหลัง จะว่ากันใหม่นะครับ แต่คลิปนี้ เป็นคลิปสั้นๆเวลาไม่พอกับระเบียบของ YouTube นะครับ ก่อนไปดู เลข ท้าย3ตัวหมุน2ครั้ง ก็ไปดูการทอดแหหาปลาของชาวบ้านห้วยเม็ก ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง ตามไปดู พร้อมๆกับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ มาเบิ่งลงป่านะครับเด้อ ได้บ่ครับได้บ่หมานบ่ อ้าวดีแล้วดีแล้ว ครับครับ พอดีครับน้ำก็บ่เลิกปานใดเนาะ ของงมดีๆนี่ ครับอันนี้ก็วิธีชาวบ้านของเฮานะครับก็มีการ หว่านแหจับปลานะครับ โอ้ตุ่มมาพักกันกระตุกเลยตัวนี้ ครับ ถ้าเป็นเรื่อง YouTube ครับ YouTube ครับกะวิธีบ้านเฮาก็เป็นจังซี่นะครับนี่ ถึกแห เอาได้พักตกเลยครับ ก็สิเย็นดีแล้วครับฝนตกใหม่ๆ โอ้ยอยากลงน้ำเด้ คือสิเย็นดีว่ะ อันมาไทยกินเป็นลงลุยแล้วนี่ มักอยู่แล้วนะตึกแหไหม ครับก็เป็นนี่ครับวิธี ชาวบ้านของเรานะครับ ว่างจากงานกับพี่การจับปลาฝนตกใหม่ๆนะครับเย็นดีครับน้ำก็บ่ลึกพอประมาณนะครับพอจับปลาได้ยังไงนะครับ ครับ ครับน้องเป็นข่วงพอสมควรนะครับ ครับ หมู่หนึ่งก็ลงหมู่หนึ่งก็ยืนเบิ้ง ทั้งข้างถนนนะครับ ครับ ที่ ครับครับ โอ้บางถนนที่ออกรอบบ้านเป็นมาครับเนี่ย อ๋อมันก็เป็นน้ำขังเนาะ ต่อไปก็ทั้งเทศบาลมันมีการแก้ไขอยู่ที่ครับเนาะ เพราะว่ามันน้ำขังถนน ครับ น้องกับกวางพอสมควรนะครับ เปิดทันสูดเลยป่ะครับเนี่ย <laughs> ถ้าเขาในอันพักตกนี่มันบ่หน่อยเด้ ครับก็เป็นสินะครับนะ ครับ เลขท้าย3ตัว หมุน2ครั้ง ผมก็ได้ คำนวณแล้ว ได้ทั้ง2ครั้ง แต่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะครับ หลักสูตรเดียวกัน แต่ตัวบวกลบคูณหาร คนละตัว แต่ผลลัพธ์ ได้ตัวเดียวกัน นะครับ ทำ3รอบ4รอบ ก็เหมือนเดิมนะครับ ได้ตัวเดียวกัน ก็เลยเอาอย่างนั้นนะครับ แต่ก่อนนั้นอาจารย์ ทำให้ดูก็เข้ามาหลายงวด แต่บัดนี้ ผมก็ได้ เอามาทำเป็นครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ ผมทำเพื่อเป็น สถิติ เป็นสีสันบันเทิง ให้ดูไว้ก่อนนะครับ บ่อยากให้ลงทุน ถ้างวดนี้เข้า งวดต่อไปจึงว่ากันใหม่นะครับ แต่การเข้าการหลุด เป็นของธรรมดานะครับ ที่ผมได้คำนวณ ในงวดนี้ในงวดวันที่1 ธันวาคม 67ก็เป็นดังนี้นะครับ ครับสูตรเลขท้าย3ตัวนะครับ เอาผมจะขยายจักหน่อยนะครับ ครับกระสูตรเลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะครับ ก็เป็นที่นะครับนี่ หลักสูตรเดียวกันนะครับ ครั้งที่1นะครับก็ได้4 92นะครับ ถัดมาครั้งที่สองนะครับเลขท้าย3ตัวครั้งที่สองนี่ก็ หลักสูตรเดียวกันนะครับ ก็ได้492คือกันนะครับ ครับก็เป็นจังซี่นะครับนี่ ทำ3ครั้ง4ครั้งก็ได้ ตัวเดียวกันนะครับ ตามหลักสูตรนะครับ ก็ทำลักษณะนี้นะครับนี่ ก็ผมก็ขยายให้เห็นนะครับ เป็น หลักฐานนะครับก็เป็นจังซี่นะครับนี่ ครับ ครับ ก็ได้เลขตัวเดียวกันนะครับ ก็เลยเอาอย่างนั้นนะครับมานี่ผมก็สิ เขียนใส่สมุดนะครับ สรุปในท้ายคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในท้ายคลิปนี้นะครับผมจะว่ากอเก่าเลขสูตรคำนวณ เลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้ง งวดวันที่1ธันวาคม67นะครับ ครั้งที่1ก็ได้นะครับ492นะครับ ครั้งที่2ก็ได้คือกันนะครับ492คือกันนะครับ ก็เป็นเสียงครับหลักสูตรก็แล้วหลักสูตรเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวบวกลบคูณหารนี่เป็นคนละตัวนะครับแต่ว่าก็มาลงในตัวเดียวกันนะครับ ก็เลยได้จังสี่นะครับ ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับอาจารย์เมื่อวางสั้นนะครับ นี่คือ เลขสูตรคำนวณนะครับ เลขท้าย3ตัวในงวดวันที่ หมุน2ครั้งในงวดวันที่1ธันวาคม67ก็ได้จังสี่นะครับ ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับ ที่พอผมคำนวณมากก็ได้จังสี่นะครับนี่ผมก็อยากให้ดูไว้ก่อนนะครับให้ดูไว้ก่อนถ้างวดนี้เขางวดหลังจะว่ากันใหม่นะครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับ สำหรับผมที่ถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ